มึงสาวมาว่ะ เออว่ะ จัดเลย <laughs> ฮิว <laughs> น้องครับ ออกมาเจอคนเยอะทำไมไม่ใส่แมสครับ แมสอะต้านไวรัส แต่เธอน่ารัก เราต้านไม่ไหว คนสวยชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อประกอบค่ะ เป็นนอบ
ฮึประกอบ แถมรู้จักชื่อกูด้วย <laughs> จะไม่รู้จักได้ไงวะ เนี่ย ไอ้ประกอบเพื่อนเราสมัยเรียนไง เป็นนักฟุตบอลประจำโรงเรียนไงล่ะ <laughs> ประกอบนั่นนายเหรอ
ค่ะ แต่เราเลิกแล้วนะคะ
เลิกเล่นฟุตบอล
เลิกเป็นผู้ชายแล้วค่ะ
ไอ้ช็อกมึงรู้อยู่แล้วว่านี่คือประกอบ แต่มึงไม่บอกกู มึงโดนเตะแน่ มึง